ให้ข้อมูลท่านในการที่จะทำงานหน้าที่ต่อไปในการที่จะเป็นผู้ จะกวาดล้างสิ่งที่ชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองด้วยความเคารพครับด้วยจิตคารวะทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมากครับ
นะครับขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งครับให้ คุณพี่ชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะครับ มองพ่อแม่พี่น้องไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่ามืดหรือว่าดำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรวมถึงพี่น้องที่กำลังชุมนุมกันที่แยกอุรุพงศ์นะครับกับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย และพี่น้องที่ชุมนุมกันอยู่ที่สวนลุมพินีกับกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนะครับในการติดตามสถานการณ์การเมืองเวลานี้ดูเหมือนจะมีการพลิกผันและมีการเปลี่ยนแปลงโดยพี่น้องประชาชนได้รวบรวมกันเป็นเครือข่ายประชาชนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็มี มติออกมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามพรบนิรโทษกรรมวาระสามผ่าน จะมีการนัดชุมนุมหรือกรณีที่มีคำพิพากษาศาลโลกวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะมีการนัดชุมนุมใหญ่ของพี่น้องประชาชน กับภารกิจที่มีการพูดถึงเวลานี้ก็คือ ภารกิจทะลุซอย Set Zero ยกเลิกทุกอย่างเริ่มต้นกันใหม่ สิ่งที่เป็นคำถามเวลานี้สังคม จะไปทางไหนมัน Set Zero ได้จริง หรือไม่นะครับวันนี้ได้เชิญ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองและพัฒนาคนนะครับท่านอาจารย์ ชัยวัฒน์สุรวิชัยนะครับมาพูดคุยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตกลงภารกิจทะลุซอย Set Zero ในสังคมไทยจะไปทางไหนแล้วจะสำเร็จไหมครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมไหมครับหรือว่า วันนี้มันเกิดการแบ่งขั้วแล้วเตรียมจะปะทะกัน
ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับว่า
ครับ
โอกาสเนี่ยมันมีทั้งสองฝ่าย โอกาสในส่วนของฝ่ายรัฐบาลนั้นก็เป็นโอกาสที่การมีกำลังมากกว่า
ครับ
นะครับทั้งในเรื่องของการเป็นรัฐบาล โดยอาศัยสุภาพสตรีชื่อนายกยิ่งลักษณ์นี่ฮะมาทำหน้าที่ ในส่วนที่สองคือทางด้านของ ทางรัฐสภานะครับก็ใช้ประธานสมศักดิ์ประธานนิคมใช้เสียงข้างมากลากถูไปอย่างไม่มีประเทศไหนในโลกประชาธิปไตยได้ดำเนินการ
ครับ
เพราะแสดงความถึงพฤติกรรมในเรื่องของการเป็นเผด็จการและขณะเดียวก็ใช้รัฐตำรวจ นะฮะใช้ในเรื่องของ ดี เอส ไอ และอัยการเนี่ยดำเนินคดีกับฝ่ายตรงกันข้ามแล้วก็ละเว้น คดีของพวกตนเองหรือเจ้านายของตนเองที่ให้ความดีความชอบให้เป็นอัยการสูงสุดแล้วก็ให้เป็นในเรื่องของรัฐมนตรียุติธรรมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ดำเนินการกันไป แต่ขณะเดียวกันในในอีกด้านหนึ่งก็คือว่าความไม่พอใจของประชาชนมีมากขึ้น จากการกระทำที่ไม่สนใจใยดีความถูกต้องความชอบธรรมทั้งหมดนะฮะจากการที่บริหารราชการแผ่นดินที่ผิดพลาดเสียหายเป็นเงินมหาศาลขณะเดียวก็ย่ำยีขบวนการยุติธรรมทำลายสถาบันอัยการสถาบันยุติธรรมอย่างถึงที่สุดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ นอกจากมีการไม่ดำเนินคดีต่อทักษิณเล่นแร่แปรธาตุตัดบทตัดตอนว่าเป็นคนต่างประเทศแค่โฟนอินนะฮะซึ่งหลีกเลี่ยงความจริงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็อัยการสูงสุดคนคนถัดมาเองก็เปิดโฉมหน้าที่แท้จริงออกมาของความเป็นเผด็จการ
ครับ
นะฮะและรับใช้เจ้านายที่ดูไบอย่างเต็มที่ก็คือในการที่สั่งฟ้องนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์แล้วก็ท่านรองรองนายกสุเทพรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารโดยเฉพาะทหารนะฮะก็คือกองทัพ ไอ้นี้ก็ก็เป็นสิ่งที่มันทำลายจิตใจคน แต่ขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งคือในภาวะที่บ้านเมืองเศรษฐกิจนะฮะ มีปัญหานักธุรกิจและประชาชนเนี่ยก็ต่างมีปัญหากันและขณะเดียวกันก็คือความทุกข์ยากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มีสูงขึ้น และขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาตินะฮะไม่ว่าจะเรื่องของพลังงานขณะเดียวกันในเรื่องของ เขตดินแดนนะฮะอธิปไตยเหนือดินแดนปราสาทพระวิหารและรวมทั้งกรณีที่อาจจะมีการโยงใยพลังงานก็ไม่สนใจออกไปตะเวนออกไปประกาศว่าไม่ว่าศาล โลกจะตัดสินอย่างไรก็ให้ยอมรับซึ่งเป็นเป็นการแสดงของความถึงการขายชาติขายอธิปไตยนะฮะไอ้นี้มันก็มีเพราะฉะนั้นสภาพการถ่วงดุลต่างๆกันอยู่อย่างเนี้ยมันมีโอกาสทั้งสองฝ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะได้คุยกันต่อไปว่าเราจะมีภาคประชาชนจะมีการจัดการอย่างไร และการจัดการตรงนี้ในความคิดของผมก็คือว่าต้องมีการจัดการในเชิงยุทธศาสตร์
ครับ
จึงจะสามารถต่อสู้กับอำนาจ ที่ไม่เป็นธรรมที่มีกำลังเหนือกว่าเราได้
ครับ
คือเราจะเอาน้อยจะชนะมากอย่างไรน้อยซึ่งมีความถูกต้องและรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติกับไอ้กำลังมากที่มันรับใช้อำนาจเผด็จการแล้วก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ของคุณทักษิณและก็ทางด้านของครอบครัวนั้นเราจะสู้กันอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นเกมการต่อสู้ที่เราจะได้คุยกันต่อไปครับ
ทีนี้ประเด็นประเด็นที่คุณเปลวสีเงินได้เปิดประเด็นเอาไว้เมื่อกี้แหกข้อฟอกข่าวก็ได้พูดถึงก็คือ คนนำทำหน้าที่ในการรักษาบ้านรักษาเมือง ทำหน้าที่ในการที่จะต้องหยุดการก่อวินาศกรรม และตัวเองก็อาจจะได้รับผลร้ายจากการที่ไปช่วยทำหน้าที่ในการรักษาบ้านรักษาเมืองอัยการสั่งฟ้อง แต่คนที่เป็นตัวการตัวก่อกวนตัวสมุน ที่ฆ่านายทหารฆ่านายก และขณะเดียวกันก็ไปบุกโรงพยาบาลในขณะที่สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระญาณสังวรที่ทรงอาพาธอยู่ ยังต้องทรงหนีไปประทับที่อื่น คนเหล่านี้กลับ ถูกสั่งไม่ฟ้อง ตกลงแล้วนิติรัฐนิติธรรมของสังคม วันนี้ถึงจุดที่จะต้องตีบตัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาความยุติธรรมให้กับประเทศและสังคมได้
คือถ้าพี่น้องประชาชนนะครับผู้รักความเป็นธรรม
ครับ
มองไปดูท้องฟ้าไปทำเนียบรัฐบาลหรือทางรัฐสภามันจะเห็นมันมืดมิดไปหมด
ครับ
เพราะมืดมิดจากความอับระยำอับปรีนะฮะถึงที่สุด ซึ่งตอนนี้ต้องพูดกันตรงๆว่าไม่มียุคใดสมัยใดที่ประเทศชาติเนี่ยจะต่ำนะฮะจะตกต่ำแล้วก็เสียหายทั้งในด้านเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือทั้งในด้านด้านในเรื่องของความประเทศที่มีอารยธรรมเพราะกระทั่งแม้กระทั่งสิทธิมนุษยชนก็ไม่มีจากการที่
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะประธานกตลเนี่ยแล้วพวกตำรวจแล้วก็ใช้พรบความมั่นคงเนี่ยสั่งนะฮะไม่ให้เอาข้าวเอาน้ำนะฮะแล้วก็
ครับ
ไม่ให้มีห้องส้วมเข้าไปในขณะที่ผู้ชุมนุมก็มีการ
ครับ
ชุมนุมโดยสันติถูกวิธีไอ้ลักษณะอย่างนี้นะครับมันถึงที่สุดแล้วนะครับก็ตอนประมาณ ห้าโมงเกือบหกโมงนั่นผมก็ได้ฟังท่านประสงค์สุนทรีได้พูดว่าไอ้อย่างนี้เนี่ยมันจะต้องดีเดย์
ครับ ครับ
ความไม่พอใจของประชาชนเนี่ยไม่ต้องพูดว่าเป็นเป็นเรือนพันเรือนหมื่นมันจะต้องมากกว่านั้นและมันจะต้องเผด็จศึกภายในเดือนนี้อย่างแน่นอนครับในเดือนนี้หมายอาจจะถึงเดือนพฤศจิกายนมันขึ้นอยู่กับว่าความอหังการหรือความเป็นเผด็จการของรัฐบาล
ครับ
นะเขาจะเร่งรีบเร่งร้อนขนาดไหนซึ่งในวันนี้ประธานสมศักดิ์นะฮะประธานสมศักดิ์นะครับก็ออกมาแล้วว่าจะมีการเรียกประชุม
ครับ
ในวาระสองในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ขณะเดียวกันมติของพรรคเพื่อไทยที่เมื่อก่อนนี่ก็หลอกนะครับนอกจากหลอกประชาชน หลอกคนเสื้อแดงแล้วยังหลอกสสของตัวเองอีกด้วยนะครับบอกว่าฉบับวรชัยก็จะเปลี่ยนมาไปเป็นฉบับของคุณประยุทธ์นะครับประยุทธ์หัวเขียงที่ไปรับออเดอร์ซึ่งเปิดเผยนะครับจากในกรุงเทพธุรกิจเนี่ยอย่างชัดเจนว่า ท่านนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ยต้องการจะกลับบ้านนะครับผมในฐานะขี้ข้านะฮะคือหมายถึงสสพรรคเพื่อไทยทั้งพรรค นะครับ กรรมการยุทธศาสตร์ที่คนเคยมีอุดมการณ์แบบภูมิธรรมซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยก็ออกมาสนองรับขณะที่ทางด้านโฆษกของพรรคเพื่อไทยก็เรียกร้องให้คนเสื้อแดงได้กลืนเลือด ให้เสียสละเพื่อให้นายกทักษิณนะฮะซึ่งเป็นคนที่มีบุญคุณต่อพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงนั้นได้กลับมาเขาพูดกันลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับ แต่นี้สิ่งที่มีการพูดถึงโดยเอาแนวความคิดของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่พูดว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยการ set zero นี่แหละคือทางออกของบ้านเมือง และทุกอย่างเลิกแล้วต่อกัน แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ทำไมต้องมานั่งทะเลาะกันคำพูดลักษณะแบบนี้คืออะไร
จริงถ้าพูดไปนะฮะถ้าไอ้คำว่าเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องเริ่มต้นเท่ากับไอ้สิ่งที่คุณทำผิดสิ่งที่คุณได้อำนาจมาจากการใช้นะอำนาจเผด็จการนะฮะจัดตั้งพรรคซื้อสสซื้อพรรคพรรคน้อยซื้อสวต่างๆเข้ามาเนี่ยเริ่มต้นกันใหม่
ครับ ครับ
หรือการที่คุณทำธุรกิจโดยที่ใช้ การที่ไม่ถูกต้องนะไม่มีธรรมาภิบาลที่บอกว่าไม่มีบิ๊กจ๊อดก็ไม่มีวันนี้โดยคุณทักษิณก็เอาเงินไปเป็นเงินนะฮะจำนวนก้อนใหญ่นะครับเอาไปจ่ายให้กับบิ๊กจ๊อดเพื่อให้สัมปทานเพราะในในสมัยนั้นเป็นเผด็จการก็ซึ่งแสดงว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่เคยสนับสนุนไม่เคยต่อสู้ประชาธิปไตยผมไม่เคยเห็นคุณทักษิณออกมานะครับเหตุการณ์สิบสี่ตุลาหกตุลาหรือทางด้านพฤษภาไม่เคยมีแต่เป็นลับหลังสนับสนุนเผด็จการมาตลอดเพราะฉะนั้นถ้าจะกลับไปนี่ก็จะต้องกลับไปตอนที่คุณทักษิณนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นหนี้เป็นสินติดหนี้เป็นสินหนึ่งร้อยเป็นร้อยร้อยล้านแล้วก็จะต้องไปกู้ธนาคารจะต้องกลับไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้ากลับไปตรงนั้นผมคิดว่าคุณทักษิณอาจจะเสียทรัพย์สินเสียอำนาจไปแต่จะได้ลูกโอ๊กนะฮะที่ไม่อหังการไม่อวดดีกลับมาเป็นเด็กที่เรียบร้อยเพราะเหตุว่าถ้าคุณทักษิณนะฮะหรือคุณหญิงอ้อยากจนเนี่ยก็คงจะได้ลูกที่ดีเพราะการที่ลูกเติบมาขึ้นมากองเงินกองทองที่ได้ไม่บริสุทธิ์ไม่ชอบธรรมนั้นมันก็ทำไอหังกาขึ้นมาแล้วก็นะครับไปด่ากาดซัดกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่คนผู้ใหญ่ของบ้านเมืองต่างๆเนี่ยไอเด็กๆที่นะครับประเภทที่ว่าทำผิดนะฮะขโมยนะครับก็คือเรื่องข้อสอบ
ครับ ครับ
ก็มาทำอย่างนี้ก็ต้องกลับไปสู่ที่เดิมครับ
ทีนี้การที่รัฐบาลก็ตามรัฐสภาก็ตามช่วยเหลือดำเนินการช่วยเหลือคุณทักษิณแบบทะลุซอยไปเลย และอีกทางหนึ่งก็บอกว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่ ในขณะที่ประชาชนก็เดือดร้อนดินแดนก็จะเสีย มันเหมือนกับว่าเขาเชื่อมั่นในอำนาจที่เขามีอยู่มากถึงขนาดว่าวันนี้ไม่ต้องสนใจประชาชนเอาตำรวจไปจัดการแล้วก็เดินหน้าให้ทะลุซอยไปเลย ตกลงแล้วประเทศไทยวันนี้ความถูกต้อง ความยุติธรรมความอยู่รอดของประชาชน ไม่ได้อยู่ในสายตาของระบบทักษิณแล้ว
ก็มันขึ้นอยู่กับสองส่วน
ครับ
หนึ่งก็คือว่าคนที่เป็นเผด็จการเขาก็มองอย่างนั้น
ครับ
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันเป็นสันดานนะฮะเป็นธรรมชาติอันถาวรเป็นนิสัยอันถาวรของเป็นเผด็จการโดยเฉพาะเผด็จการที่
ครับ
คนชื่อทักษิณชินวัตรที่ไม่มีชาติไม่มีศาสนาไม่มีพระกษัตริย์อยู่ในหัวใจของตนเอง
ครับ ครับ
นะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่อง สันดาน ของเขาอยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันมันขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ว่าพี่น้องประชาชนจะปล่อยให้เขาเหยียดหยามดูหมิ่นและใช้คำพูดเหล่านั้นเนี่ยนะฮะมากระทำต่อพี่น้องประชาชนหรือไม่ไล่ตั้งแต่เกษตรกรนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวสวนยาง
ครับ
นะฮะและพี่น้องทางที่ขายผลผลิตต่างๆไม่ได้นะราคาตกต่ำไปแล้วขณะเดียวกันก็เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็มันมีเกี่ยวกับพี่น้องกรรมกรนะฮะพี่น้องทางด้านอาชีพกลุ่มอาชีพต่างๆข้าราชการคนชั้นกลางหรือแม้กระทั่งกลุ่มนักธุรกิจต่างๆที่มีการออกประณามว่า รัฐบาลนี้มีการคอร์รัปชันโกงกินมากที่สุดนะฮะพวกเหล่านี้เนี่ยเราจะยอมให้เขานะฮะ ให้คุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยนะครับหรือคนเสื้อแดงพวกแกนนำที่ ไม่มีอุดมการณ์ประจบสพต่างๆเนี่ย ให้เขาดูถูกดูหมิ่นพวกเรานี่ต่อไปอีกหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสื่อเขาก็ถือนะครับคุณทักษิณและคนพวกนี้ก็ถือว่าพวกสื่อต่างๆเหล่านี้เขาสามารถซื้อได้หมดนะครับไม่ว่าในในเครือมติชินหรือในเครือต่างๆเนี่ยเขาคิดว่าเขาซื้อได้หมดเราจะยอมให้เขากระทำต่อ
ครับ
ประเทศชาติอย่างนั้นหรือเกียรติศักดิ์ศรีและจรรยาบรรณของพวกเราอยู่ที่ไหนหมดไม่มีแล้วหรือครับ
ครับ
ไอ้นี้มันก็เป็นการที่เขาสบประมาทโดยที่มีคนจำนวนหนึ่งยอมนะฮะ แบบไอ้ตามที่ไอ้โพแบบไอ้แบกโพต่างๆที่บอกว่าคอร์รัปชันก็ไม่เป็นไรนะฮะหรือว่าเราจะสูญเสียสิทธิเสรีภาพก็ได้ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ทักษิณเนี่ยได้กลับเข้ามาพอทักษิณกลับเข้ามาแล้วก็สามารถจะมาเป็นมีตำแหน่งสูงสุดในประเทศไทยการปกครองระบอบประชาธิปไตยกษัตริย์เป็นประมุขอาจจะไม่มีแล้วก็คิดว่าอำนาจความฉลาดของทักษิณนั้นน่ะจะสามารถดลบันดาลให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับยิ่งใหญ่ไพศาลได้อันนั้นก็ว่ากันไปก็ต้องมาพิสูจน์กันดู
แต่นี่ความเข้าใจทำไมมันแตกต่างกันมากถึงขนาดที่ว่า ทางหนึ่งก็บอกว่าวิธีการจะไป set zero เนี่ยมันไม่ใช่ทางออก แต่อีกทางหนึ่งคนที่มีอำนาจเนี่ยก็บอกว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าต่อไป ทำไมความเห็นมันขัดแย้งกันรุนแรงขนาดนี้ในสังคมไทย แสดงว่าประชาธิปไตยวันนี้ไม่ได้ส่งผลให้เกิดความเข้าใจในหมู่ประชาชนเลย
ถ้า มันก็แสดงว่าอีกอันหนึ่งมันไม่มีประชาธิปไตยหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าคือคนที่อำนาจคือระหว่างนะแล้วถ้าเรามองเห็นภาพนะครับมันมีโจร
ครับ
โจรห้าร้อยนะครับกับพระห้ารูป นะครับก็มาเจอกันแล้วก็มาจัดประชุมร่วมกัน
ครับ
นะครับพอไปจัดประชุมร่วมกันแล้วเนี่ยโดยมีกติกาว่าทั้งหมดจะต้องทำเพื่อผลประโยชน์ของคนทั้งประเทศในฐานะเป็นเจ้าของบ้านเพราะโจรก็มาเช่าอยู่นะครับแต่ปรากฏว่าโจรห้าร้อยนั้นใช้เสียงข้างมากพอโหวตต่างๆขึ้นไปเนี่ยก็กลายเป็นโจรชนะเพราะฉะนั้นสันดานโจรนะฮะ
ครับ ครับ
จะยิ่งเป็นโจรแบบที่มันมีประเภทที่ใช้อำนาจ
ครับ
นะฮะใช้อำนาจใช้เผด็จการใช้ความเป็นเผด็จการใช้รัฐตำรวจกระทำต่อประชาชนเนี่ย
ครับ
กับพระเนี่ยนะครับมันก็เป็น